สามีของแป้งอรจิราค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับแป้งอรจิราเองก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาว ที่เจ้าตัวได้รับรางวัล Top Talk About Actor 2011 ค่ะ เป็นดารานำแสดงหญิงที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดเฉลยเหตุผลแล้วเลยค่ะไม่อยากตัวเปิดตัวแฟนหนุ่มนักธุรกิจชาวต่างชาตินะคะหลังมีทายาทด้วยกันหนึ่งคน โดยแป้งอรจิราก็เปิดเผยว่า ตอนแรกยอมรับว่าเครียดนะ เพราะยังไม่มีใครรู้เลยว่ามีแฟน เรื่องขอแต่งงานไม่มีใครรู้ก็เลยตัดสินใจบอกรายการนี้แหละ เขาเนี่ยเป็นนักธุรกิจไม่อยากให้เขาออกทางโซเชียล และเขาเองก็เป็นชาวต่างชาติที่ไม่ใช่คนไทย หมอดูเคยบอกว่าเอิกกระเริกแล้วไม่ค่อยดี ไม่ต้องมีพิธีอะไรมาก อยู่กันไปเรื่อยๆ แลกแหวนกันแค่นั้นพอ พอจัดงานใหญ่โตเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดี นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะที่เจ้าตัวบอกว่าเผยเคล็ดลับให้ทุกคนได้ฟัง ยังไงก็ตามในทางทีมงานเองก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้ด้วยค่ะ